หวาย สบายดีลูก
สบายดีพี่น้อง
ไปดีพี่น้องสบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มื้อนี้แม่ต้าบ่ได้ไปไสแล้วเอาหนูโศกน้อยแล้ว
วันนี้อาหลานมาเนี่ย <coughs>
เอาหนูโศกน้อยแล้ว
ฮะ ย่างหลานมื้อนี้บ่ได้ไปทางใด
แม่นพ่อกับช่องแม่ต้าป้าลุงเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคย
จักหลานเพิ่นสิเฮ็ดหยังวะ
FC ทุกท่านเราพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตาแม่ยายที่เขามาหับดูหับส้มสบายดีสุขุทุกคนเนาะป้าดเบิ่งแน่นี่น่ะนั่นน่ะ โศกน้อยเฮ็ดแล้ว โศกน้อยเฮ็ดแล้วโห โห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  โอ้ย ตายแล้วนั่นเนี่ย เออสายลูกสาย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 
อยากเฮ็ดหยังน้อบ้านนี่
ไหว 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 ไหว
เบิ่ง
อันยัง
หลานเพิ่นก็ได้เรื่องคักฮะ
อันยัง
มันอยากให้พาย่างว่าจัก
อันยัง บ่ลูกบ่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 มามามาไปเอานม
อ้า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 
เอานมมากินนมกินนมกินนมโอ้ โอ้
โทษน่ะ
อืม
เอาใส่อูมาเอานอนยังวะ
อืม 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 โชคน้อย เจ้าคือดื้อแท้ บ่ โชคน้อยดื้อบ่ลูกบ่อย่าดื้อเด้อลูกเด้อ อย่าดื้อเด้อ จะเป็นคนหูเด้อเจ้าอย่าดื้อเด้อ บ่ได้ไปไสดอกปะลุงเอ้ยมานี่กะ
ให้กินนมหรือให้อมซื่อๆ
แล้วเอาโศกน้อยอีกแล้ว แม่มิวก็ยังบ่ทันได้มา แม่มิวก็ หายแล้วแต่บ่ทันได้หายขาดขากเนาะก็ รออีกจัก2-3 วันนะจ๊ะ ก็สิได้กลับบ้าน ยังบ่ได้มา ว้าย โชคน้อย โชคน้อยเอิ้
มาโชคมาโชค
นปลาลุงกินนมเด้อ กินนมน้ำโชคเด้อจ้ะ กินนมน้ำโชคหน่อยเด้อ
โชคกี่ให้
ซ้อมเด้อปลาลุง หยอกกินนมเบิดเต้าเนี่ยก็บ่นอน จริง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 
มื้อนี้ลองบ่ใส่มื้อนี้
จริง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 
มันบ่หนาวปานใด
แม่น่ะเอาออกกินนี่มันฮ้อน มันฮ้อนโพด
ใส่ก็มีแต่อยากยุ่มกินลอง
มันฮ้อนโพด ฮ้อนโพดฮ้อนโพด นอนเด้ออ่ะอยากนอนแล้ว ป้าลุงอยากนอนแล้ว
อ้าวเห็นหยังนั่นอีร้อยพอแล้ว
<laughs> อ่ะนอนจ้ะลูก นอนจ้ะ ตื้อดื้อดื้
ว้าย ว้าย
อยากนอนอยากนอน ไปลุกแต่5 โมง ลุกแต่ตี 5 ป้าลุงเอ้ย บ่ได้อยู่บ่ได้เซามีแต่เต้นกับเต้นมีแต่เต้นกับเต้น
ว้าย
แม่นเต้นกับเต้นกับเต้นกับเต้น
อย่าพานอนติฉัน
เออ
เอ้ย
เอาหลานบ่ได้ไปไสป้าลุงเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
น้องอ้อนชวนไปนาน้องเยี่ยมกับจักสิได้ไปหรือบ่บ่ส่งสิได้ไปเลยแหละนี่ หลานบ่นอนนี่นะนี่นะบ่ลูก
เอ๊ะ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 
เออทงเหมือนเนาะนี่นะทงเสือ เออเอาจกทงดูเวลาจกทงดู จกทงจกทงเป็นอยู่จกทง
เอานมออกมาให้ใส่นมพลับ
อ้าว
อุ้ย
อยากนอนแห้งนะป้าลุง
อุ้ย มาโชคมาโชค กลับกลับกลับ
ได้กับกาบเลย
กราบกราบกราบ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ้ย
โชคหน่อยอยากนอนแห้งป้าลุงลุกตั้งแต่เช้าๆนี่ก็9 โมงแล้ว เต้นอยู่แหงกแหงกอยู่มาใหญ่ก็เจ้าสิบ่ไหว
ยายทวดย่อมแหละ
แม่น มานอนมา
ยายทวดย่อมแล้วเต้นเก่งกระดอ
แพง
อาเต้ อาเต้อาเต้อาเต้
แพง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 โอ้ เบิ่งเบิ่งแม่ใหญ่อานอนแม่ใหญ่อานอน เด้อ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 แม่ใหญ่อานอนแม่ใหญ่อานอน เด้อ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  ฮึฮึ เออโศกน้อยอยากนอนแหละลุง
กินนมบาดบ่ได้จับกินเสยบาดอ้าย
ต้องตีนนาง
อ้าย
ต้องตีนนาง
นอนเด้อ นอนเด้อพ่อใหญ่ไปเห็ดหัวได้นี่
แม่นร้านนอนก็สิไปแป้งหัวปะลุงเอ้ย เออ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  เออ แป้งหัวหยาหัวสวนหยายังบ่ได้แล้ว เออเออ เออเออ เออเออแม่เพิ่นบ่สำบายปะลุงเอ้ย เลยอันแม่ต้าบ่ได้ไปทางใดเลยเอาหลาน แม่ต้ากับข้าเห็ดหัวหยายังบ่ได้แล้วแป้งหัวหยา เออ นอนเด้อ นอนเด้อ เออเออ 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 เออเออ
สุกเอาติ
อืม อืมอืม เอออือ นั่งน่ะคันนอนแล้วคันบ่อือแล้วนั่งบ่อยากรับแล้ว
รับกับแม่นมือตาแล้ว
แม่น
บ่ได้ยิน
เอออือ เพิ่นสิคิดว่าบ่มีผู้ไกวหั่นน่ะ คันเฮาบ่คันบ่ได้ยินเสียงปากเฮาแล้วมื่นตาขึ้นมา อืออือ
บรรยากาศมื้อนี้ลมอีกคือเก่า
อือลมปะลุงเอ้ย
แต่บ่แห้งบ่ได้มื้อนี้
แม่น
เมื่อวานนี่ป๊าดโธ่
ลมหักแดดอยู่หักลม
เมื่อวานนี่สัตว์วุ่นวุ่น
ต้าว่าอยากไปหาขุดกบอยู่ปะลุงเอ้ยยังบ่มีเวลาไป แท้ทง อืมอืม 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 ปกติแม่เพิ่นอยู่แม่เพิ่นเอาเด้ อันนี้แม่เพิ่นบ่อยู่ แม่เพิ่นบ่อยู่แล้วแม่มิ้วยังบ่มาแล้ว สองสามมื้อเพิ่นก็มา อืมอืมไปหักษาโตอยู่พุ่นแหละบ่อน แม่ลงบอยไปพุ่นน่ะ อืมอืม อืมอืม นอนน่ะข้าวเดียวปะลุงเอ้ย บ่ได้พ่ออัน20 นาทีได้นอน ตื่นแล้ว อ่ะ เออเออ เออเออ
เครื่องเล่นกันจนเศร้าเล่น
เอ้า เออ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 
เจ้ายาเอานมออกมาได้ดอก
ได้ว่ารับแล้วน้ำหมอหายปัญหา เออเออ อืมอืม อืมอื
ให้คือเจ็บคือปวด
ม อืมอืม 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 ตอนนี้โอ้ย หูจักความแหละปะลุง คนแปลกหน้ามาอุ้มบ่ได้เลย หาย คนแปลกหน้ามาอุ้มมาหายเลย นอกจากพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ กับยายทวดแล้วแม่นแล้วแหละ กันกับคนในเฮือนคือน้องเม็ดบ่น้องขีดเอออยู่นำ คันแขกมาอุ้มเนี่ยว้ายเพิ่นเบิ่งหน้าแล้วเพิ่นก็หายแล้วแหละเพิ่นบ่ให้อุ้มแล้ว นางฮู้จักความเลยเด้ เบิ่งมันบ่แม่นแล้วกะ บ่แม่นคนลึงหน้าแล้วไห้แล้วแหละ มื้อนั้นป้าบัวไลมาอุ้มยังไห้ นอนเด้อ เออ ไปเฮ็ดหยังกะบ่พอสิแล้วป้าลุงเอ้ย ไปแป๊บเดียว ตื่นแล้ว ป้ายายทวดเอากับยายทวดก็เมื่อย เพราะว่าเพิ่นเต้น เต้นสักกะยอกครับ สักกะยอกหลาย ยายทวดเมื่อย ยายทวดเอาบ่ไหว
หาว หาวปานงัว เต้นตึงตึงตึง
เบิดแล้ว
มาแล้ว ให้ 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 ไข่ตัวนี้ถ่าโลด
เบิดแล้ว เบิดแล้วป้าลุง กินนมเบิดเต้าหนึ่ง
ไปถอดออกมาหั่นให้อีกนะหั่น เก็บไข่ไว้ ถอดโลด ไปไว้
มาเลย
เออ เอาออกโลด มาใส่ใหม่นะ
รับแล้ว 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 รับแล้ว
เอาไว้
บ่ให้ดอก รับแล้ว
เอา
ลงมา เอ้า รับแล้ว เอ้า
เมื่อน่ะแม่นดูดโลดได้ คันบ่ดูด บ่มีดูดบ่ได้ได้ ไห้นั่นก็ลุกเลย บ่นอนต่อแล้ว
อาโชค อาโชคแสบ โชคแสบเอ้ย แนวหลิ้นกับบ่ลุง แนวหลิ้นของนาง ลุกมาแล้วก็จับโลด ลงมาจับโลด
จับเสาตามหัวหน้าเจ้าของ
แม่น แล้วป้าลุงมาเลยก็สมาพาควรแม่ต้าก็สิได้ขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ป้าลุงจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามารับดูรับชมหลายๆ ช่องแม่ต้าเด้อป้าลุงเด้อ สบายดีเบิดสุขุสุคน